เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากโศกนาฏกรรมของผักชนิดหนึ่งครับ ผักที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจมันดี ใช่แล้วครับ ผักชีนั่นเอง ชีวิตมันดราม่าสุดๆ ตั้งแต่เกิดเลย เป็นพืชที่เซนซิทีฟมาก แล้วก็เกลียดอากาศบ้านเราแบบเข้ากระดูกดำเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย บทแรก ปมปริศนาตั้งแต่ตอนเกิดที่เมล็ดของมันนี่แหละ รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เราเรียกกันว่าเมล็ดผักชีเนี่ย มันมีความลับซ่อนอยู่ ไอ้ลูกกลมๆนั้นน่ะ จริง ๆ ไม่ใช่เมล็ดนะครับ มันคือผลไม้ที่มีเมล็ดแฝดอยู่ข้างใน ถ้าเราปลูกไปทั้งลูกแบบนั้น เมล็ดสองอันข้างใน มันจะแย่งอาหารกันเอง แล้วก็ตายคู่ครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือ ต้องบีให้มันแตกเป็นสองซีกก่อน แล้วค่อยเอาไปแช่น้ำครับ แต่ดราม่ายังไม่จบครับ ผักชีมันมีอีกปัญหาหนึ่งที่ใหญ่มาก มันเกลียดย้ายบ้านครับ ก็เพราะว่ามันมีรากแก้วครับ ถ้าไอ้รากหลักนี่กระทบกระเทือนตอนย้ายก็คือจบเลย ทางแก้ที่ง่ายที่สุดก็คือ ปลูกที่ไหนก็ให้มันอยู่ที่นั่นไปเลย ไม่ต้องย้ายครับ มาถึงบทที่ สอง การแสดงฉากสุดท้ายของมัน คือการทำลายตัวเอง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า bolting หรือการแทงช่อดอก คือพออากาศร้อนปุ๊บ มันจะเครียดแล้วก็ยอมแพ้เลย เหมือนมันคิดว่าฉันจะตายแล้วต้องรีบมีลูกมีหลานอะไรแบบนั้นเลยครับ ดูความแตกต่างสิครับ พอเริ่มออกดอกเท่านั้นแหละ จากของดีๆ กลายเป็นของที่กินไม่ได้ไปเลย คือปลูกมาเป็นเดือน เพื่อให้เรากินได้แค่อาทิตย์เดียว ก่อนที่มันจะชิงตายไปซะก่อน คำถามคือ แล้วเราจะยืดชีวิตอันแสนสั้นของมันได้บ้างไหม มันก็มีวิธีอยู่นะครับ เช่น คอยเด็ดดอกทิ้ง พรางแสงให้มัน หรือค่อยๆ เล็มใบทาน แต่มันก็แค่การยื้อเวลาครับ เพราะเมื่อใจมันอยากจะไปแล้ว เดี๋ยวก็หาทางออกดอกใหม่อยู่ดี สุดท้ายแล้วการปลูกผักชี มันก็เหมือนการพยายามทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติของมันนั่นแหละครับ และความพยายามทั้งหมดที่ว่ามา มันจบลงที่ตัวเลขนี้ครับ เลข ห้า ใช่ครับ โศกนาฏกรรม ห้า บาท เพราะนั่นคือราคาผักชีหนึ่งกรัมที่ตลาด เห็นแบบนี้แล้วบางทีการเดินไปตลาดแล้วซื้อมาเลย อาจจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ